โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest อีกเช่นเคยนะครับผมนะแล้ววันนี้นะครับผมผมจะมานี่ปั้นเจ้าทัตสึมากิ <laughs> นะครับผมเพื่อที่จะไปลองทัตสึมากินะครับผม meta ที่ต้องบอกว่าเคยครองเซิร์ฟมาก่อนนะไอตอนหินทุ่มต่างๆเนี่ยนะผมจะมาลองปั้นทัตสึมากินะครับผมเพราะว่ามันมีอีเวนต์นะฮะทัตสึมากิ return นะครับตัวแดงนะเดี๋ยวผมจะสุ่มเสร็จผมจะปั้นต่อนะครับแต่ก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกครับนี่เลยครับผม Richmanshop ครับตำรวจตะวันเติมปลอดภัยต้อง Richmanshop เท่านั้นนะครับผมเติมหนุกกว่าเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ สามพันสามร้อย บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นพอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มครับสามารถเอาแบงค์ส้มไปซื้อทุกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับผมนะถูกสุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคนะครับผมมากิจกรรมสุ่มทัตสึมากินะครับผมมันก็ return กลับมานะฮะเดี๋ยวผมจะ มาสุ่มทัดจังนะ นะครับผมเราจะเอาไปลองลง อ่าปั้นนะครับผมปั้นแบบสุดๆเลยนะ เอาซักเป็นแบบกรอบเขาเรียกว่าอะไรนะกรอบอัญมณีนะกรอบอัญมณีนะครับผมนะแล้วก็มา จะเอาไปลองใช้ในศึกดวลฮีโร่นะครับผม <laughs> ลองเอาหินทุ่มนะนะครับผมน่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะหินทุ่มหินทุ่มนะครับผมเอาหินทัตสึมากิทุ่มนะครับตรงนี้ โอเคเราสุ่มไปก่อนเลยตรงนี้เราสุ่มครบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะฮะเพราะว่าอ่าเราจะเอาเศษด้วยนะครับเอาเศษฮีโร่นะเอาเศษฮีโร่ไปใช้นะครับผมโอเค มาทัตสึมากิจริงๆเป็นตัวหนึ่งในตัวที่เป็นลูกรักนะสำหรับใครที่ดูอ่าดูศึกดวลหรือว่าดูผมเล่นตั้งแต่แรกๆแล้วเนี่ยทัตสึมากิจะเป็นตัวละครลูกรักเลยนะนะครับผมปั้นสุดเลยนะอย่างกายกายกายแกปั้นอะตอมิกใช่ไหมส่วนส่วนผม meta จากพระเด็กอะผมปั้นทัตสึมากิเนี่ยแหละครับผมนะมาลงทีมนะครับผมโอเค มา กดมาเลยกดข้ามมาเลยตอนนี้มาขอแบบเบิ่มๆนะแล้วเดี๋ยวจะไปปั้นทัดจังนะนะครับผมโอเคมนุษย์ได้สร้างมลพิษโอ้โหทัดจังมันไม่ออกคิดดูแล้วกัน อือหือวัคซีนแมน โอเคบอลพลังงานวัคซีนแมน ปรับมาหนึ่งทีปรับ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 โอเค นะครับผมผมไม่ยังยังไม่ทันเล่น meta ทัตสึมากิแบบดาวม่วงนะนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมาตก meta ไปก่อนนะยังไม่เคยเล่นแบบดาวม่วงเลยนะครับดาวม่วงแบบห้าดาวอะไรเงี้ยแต่รู้สึกเศษตัวเว็กสเตอร์เก่านี่น่าจะไม่มีนะน่าจะไม่มีเศษม่วงของทัตสึมากิแล้วต้องรอดูก่อนว่ามีเศษม่วงหรือเปล่าถ้ามีเศษม่วงผมก็จะไปเปิดนะผมก็จะไปเปิดก่อนนะครับผม มา กดไปเลยข้ามแบบรัวๆข้ามแบบรัวๆนะท่านผู้ชมข้ามแบบรัวๆฮึบ ของทองมาไหมเนี่ยสีทองไม่มาเลยวะ โอเค เปิดมา สีทองมาไหม เข้าตัวแดง สีม่วง โอเค เปิดต่อนะครับท่านผู้ชมครับมาตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวลองเอาของแดงไปยัดทัตสึมากิกันนะปั้นแบบสุดๆเลยนะว่ามันจะทำ damage ในศึกดวลฮีโร่ได้ไหมนะครับผมถ้าทำได้เนี่ยสัปดาห์นี้เดี๋ยวเอาลงเลย <laughs> เอาลงเอาลงศึกดวลฮีโร่นะครับผม <laughs> น่าจะมัน ปึ๊บมา กี่ใบแล้ววะเนี่ยโอเค ยังไม่มาตัวที่สอง ปึ๊บมา โอเคทัตสึมะปึ๊บสีทองมายังอะ โอ้โหสีม่วง กี่ใบแล้ววะเนี่ยโอ้โหม่วงสองตัวยุงอ่ามันถึงแล้วปะวะอ๋อยังไม่ถึงอีกอ่าโอเคสิบใบนะอีกสิบใบ นะครับผมอีกสิบใบมา สิบใบสุดท้ายก่อนจะไปปั้นทัตสึมากินะครับผมแล้วไปลองตีคนดูปึ๊บมาของของทองมาไหมอะ เออของทองมาหากแกไม่ได้พูดลบหลู่ฉันเออทัดจัง <laughs> ทัดจังก็แย่แล้วโซนิก อะไรกันวันเนี่ย โซนิกพูดลบหลู่นะโอ้โหยังเกลือแบบมันไม่มาคิดดูแล้วกันเกมนะผมเกมแม่งดีจริงๆ โอเค หนึ่งร้อยห้าสิบตั๋วพอนะเพราะว่าเราต้องการในเศษนี่ไปนะเอาเศษนี่ไปห้าเศษโอเคเรียบร้อย โอเคทัตสึมากินะครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะมาตอนนี้ก็ยังเป็นกรอบม่วงอยู่นะครับผมทัดจังนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเอาตรงนี้โอ้โหทัตสึมากิแบบสุดจัดนะเอาจริงแม่งทัดจังนี่มันเป็นตัวละครที่ผมรักมากนะผมแต่ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมา boost damage ด้วยนะว่า อ่ามันจะแรงได้สักเท่าไหร่นะสำหรับ meta ที่เป็นโล่ปู่บอมนะครับผมโอเคปึ้งมาเก้าแสนโอ้โหพลังเท่าไหร่ลูกพ่อ ห้าล้านแปดนะ ห้าล้านแปดนะนะครับผมโอเคเดี๋ยวดันดูม่วงก่อน ปรับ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 เวกเตอร์สุ่มเศษไปว่าโอ้มีแค่สิบสองเศษนะไม่เป็นไรนะครับผมมีแค่สิบสองเศษน่าจะทำได้แค่สองดาวม่วงนะสองดาวม่วง เปิบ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 อ่ะโอเคดันไปเท่าที่มี <laughs> โอเค ดันไปเท่าที่มีสองดาวม่วงนะตรงนี้ได้อัตรา critical เพิ่มขึ้นมาโอเค เรียบร้อยโอ้โหโอเคอันนี้ item เฉพาะต้องบรรลุหนึ่งดาวด้วยนะผู้ชมเวกเตอร์สุ่มไว้ป่ะเนี่ย มีทัตสึมากิไหมนะ โอ้โหไม่มีเสื้อทัดจังด้วย <laughs> แต่แกไม่ได้ปั้นทัดจังครับผมน่าจะไอดีนี้นะฮะโอ้ไม่มีเสื้อทัดจังด้วยครับผมโอเคไม่เป็นไรฮะตรงนี้ มาโอ้หมดหมดนะตอนนี้หมดเลยอ่ะอันนี้ดันไปสักเก้าสิบแล้วกันนะเอาสีทองพอ อ่ะเก้าสิบพอเก้าสิบพอ ป้างมา โอเค นะครับผมพลังเท่าไหร่มันขอสักสิบล้านได้ไหมวะ แบบสิบล้านแบบเบิ่มๆอ่ะขอสักสิบล้านได้ไหมวะ บัฟหนึ่งแสนนะครับผม โอเคการ buff ตัวนี้เราใส่เป็นโบนัสต่อสู้นะอัตรา critical นะครับผมแล้วก็ตัวของนี่ damage cri นะครับ damage cri นะชุดก็ใส่เป็นอัตรา critical ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวขอใส่ชุดก่อนนะครับตรงนี้เพิ่มขึ้นมาปึ้มของแดงมาโอ้โหหนึ่งล้าน โอ้โหอีกหนึ่งล้านครับผม บักอีกหนึ่งล้านสองครับโอ้โหของจริง buff มาตรงนี้โอ้โหหนึ่งล้านสี่ โอ้โหเน้นๆสิบเอ็ดล้านครับผม <laughs> ตรงนี้ปลุกตื่นเพิ่มมา โอเคน่าจะได้ประมาณ ประมาณนี้ประมาณสองดาวม่วงแล้วก็เสร็จเสร็จอีกพลังจะเยอะกว่าซุยริวพี่เนี่ยไอ้น้องชายโอเค โอเคแผ่นทักษะตรงนี้โอ้โหแกเว็กเซอร์แกไม่ได้ใส่นะแกไม่ได้ดันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับแผ่นทักษะแกไม่ได้เล่นตรงนี้นะฮะ โอเคตรงนี้น่าจะประมาณนี้นะน่าจะได้ประมาณนี้ว่ะเอาสักหนึ่งร้อยห้าสิบกันนะ พันห้าอ่ะโอเค อ๋อนี่ต้องเพิ่มแผ่นตรงนี้เข้าไปอีกอ่ะโอเคปลด นะครับผมใส่สักแผ่นนี้ป่ะเนี่ย ขอสักสิบสองล้านได้ไหมสิบสองล้านมาพี่น้องเออ ถึงป่ะวะเนี่ยสิบสองล้าน เอาคมดาบเวลเจ็ดใส่ไปถึงปะเนี่ย โอ้โหไม่ถึงสิบสองล้านครับ โอ้โหเกือบถึงนะเกือบถึงนะตอนนี้เกือบถึงนะ ขึ้นมาโอเค บึกมาโอเคสูงมากสูงสุด <laughs> เอา เอาแต้มทัตสึมากิมา burn เล่นนะเพราะว่าไอ้สีเขียวเราไม่ได้ใช้เราจะใช้สีฟ้ากับสีม่วงนะเพราะว่าเดี๋ยวกาโร่มาเราก็ใช้สีฟ้าสีม่วงได้นะครับผม ขึ้นมาตรงนี้โอ้โหทัตสึมากิลูกพ่อ แหม่สิบสองล้านดิวะขอสักสิบสองล้านมา boost damage มา บื้อมาสูงสุด เออสิบสองล้านนะครับผมตรงนี้ โอเค โอเคเราดันได้ประมาณสิบสองล้านนะครับผมนะสำหรับทัตสึมากินะครับผม โอเคทัตสึมากิลูกพ่อทัดจังตรงนี้ปลดนะเปลืองห้าสิบเนี่ยไม่ต้องปลดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็เก็บอ่าเก็บไอ ของม่วงไม่ทันนะครับผมตรงนี้ก็นะพลังจิตตรงนี้อ่าเลเวลยี่สิบสี่แล้วนะครับเลเวลยี่สิบสี่แล้วนะฮะ โอเคดันได้เท่านี้แหละนะครับผมอาวุธเฉพาะไม่มีนะเดี๋ยวเราก็ไปลองดูกันดีกว่านะครับผมว่าทัตสึมากิร่างสองในศึกดวลฮีโร่เนี่ยมันจะเป็นยังไงเออนะครับผมเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องลองอ่ะนี่มันต้องลองกับตัวเดือดเลยนะครับผมเด็กๆเราไม่เอาเราเอาตัวเดือดเลย นะครับผมเราเอานี่เลยเราเอาแบ็คไนท์เลยพลังเจ็ดสิบสองล้านเลยเนี่ยทุกคนเราแบ็คไนท์เลยครับผม โอเคฮะทัตสึมากิทัดจังนะครับผมตรงนี้ใส่มา ขึ้นมาแทนตัวเดียวทัดจัง โอ้ทัดจังน่าจะมาต้องต้องมาแทนอะตอมิกนะต้องมาแทนอะตอมิกนะเพราะว่า อ่าไม่งั้นเดี๋ยวเราแพ้นะเราเอา boost ทัดจังก่อนนะแล้วตรงนี้ damage ก็เอาเป็นเกนจิเลยฮะใส่เกนจิมาเลยครับ boost damage นะตอนนี้ boost damage แล้วคอปูบอมนี่เราจัดเวลสิบเลย <laughs> เราจัดเวลสิบเลยทุกคนนะครับเราจัดเวลสิบเลยท่านผู้ชมอ่าโอเคเราก็เดี๋ยวขึ้นไปกันนี้ดูว่าทุ่มจะทุ่มเข้าไหมนะตรงนี้ไม่รู้จะทุ่มเข้าหรือเปล่านะ โอเคมานะครับผมคอนเทนต์ มารีวิวทัตสึมากิพลังสิบสองล้านครับผมศึกดวลฮีโร่นะฮะเจ้าแม่ทัตสึมากิ <laughs> พลังน้อยกว่าอีกฝั่งอีกอะ โอเค ใส่โล่มา boost เขาเรียกว่าอะไรนะ boost พลังโจมตีจากเกนจินะครับผม โอเคคิงเอนจินมาจังหวะนี้ต้องได้แล้วต้องทุ่มเข้าแล้วเอ้ยแต่มันไม่มีอาวุธเฉพาะไม่รู้ทุ่มเข้าหรือเปล่า มา ทัตสึมากิลูกพ่อ ลูกพ่อโชว์เขาหน่อยลูกโอ้โหพลังสิบสองล้านนะ ขอสักสกิดสกิดหน่อยอะคิงเบอร์เบอร์โล่ไปโอเคคิงเบอร์โล่ไปจังหวะนี้ เบอร์โล่ไปก่อนท่านผู้ชม ปรึ๊บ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 อื้อหือปบปบโอ้โหมันยิงทัตสึมากิก่อนเลยวะปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บโอเคฝั่งหนึ่งคิงเอนจินครับเออหือคิงเอนจินมาหนึ่งที โอเคแยบ แยบอ่ะแล้วครับผมทัตสึมากิ ทุ่มหิน ทุ่มหินในเฟสหนึ่ง เอาเอาไปเอาทุ่มหินมา เอาโดรนยิงไปแล้วท่านผู้ชมนี้ทัตสึมากิฟูยุไค ฟูยุไค ปื้มเป้าสิบเจ็ดล้าน <laughs> โอ้ยเด็กเด็กดอกเกือบตาย เรียบร้อยนะครับผมแตกหนึ่งโอ้โหเด็กดอกเกือบตายเมื่อกี้โอ้แล้วมันฟันจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอ้โดนอะตอมิกฟันแตกไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โหสิบสองล้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวกดข้ามไปก่อนนะสมกิลูกพ่อโอเคตัวแรกผ่านไปนะประมาณสิบโอ้โหหลักสิบล้านอยู่นะนี่ทุ่มโอ้โหแพ้เลยแพ้ฟรี <laughs> โอ้โหคอนเทนต์อีกแล้วครับผมเปลืองเปลืองทรัพยากรเพื่อเธอเอาแค่เอาสักหนึ่งตัวมานะครับผมไหนๆมาแล้วมาสักหนึ่งตัวต้องเอาให้สุดนะเนี่ยต้องเอาต้องเอาให้สุดนะเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับผมโอ้โห boost damage มาชิบหายเลยเกนจิ โอ้โห ห้าดาวม่วงอ่ะคิดดูแล้วกันโอ้แล้วต้องมีมันวางไว้บนน้ำหาเลยเยอะแยะวะโอ้ โอเคมาทุ่มแม่งหน่อยนะ ขอสักตัวนะขอให้มึงตายนะทัศนกิลูกพ่อนะภารกิจลูกนี้ต้องขอสักตัวหนึ่งนะ ขอสักตัวหนึ่งนะนะครับผมตัวตัวเดียวก็พอนะครับผมเอาให้ตายตัวเดียวก็พออือหือ โอเคโดรนไล่ยิง โอเคโดรนไล่ยิงปุ๊บ บื้อคิงเอนจินมา แยบ แยบไปหนึ่งที คิงเอนจินมาแยบไปหนึ่งทีโดรน มายิง โดรนยิงครับจังหวะนี้ เอาลูกพ่อลุยเลยลูกพ่อลุยเอาเลยครับฟูยุไค ฟูยุไค ปื้มมาโอ้โหสิบเก้าล้านโอ้โห สิบเก้าล้านนะผู้ชมแล้วโอ้โหเกือบแตก โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้โหได้นะสิบเก้าล้านนะครับผมนะใน meta นี้โอ้แล้วโดนฟันแตกเรียบร้อยสี่สิบเก้าล้าน <laughs> โอ้โห เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ โอเคนะครับผมก็สานฝันนะฮะเขาเรียกว่าสานฝัน ลูกรักนะครับผมทัตสึมากินะฮะ แหมใครจะคิดว่าวันนี้ลูกจะมาพลังสิบสองล้านได้นะครับผม <laughs> นะครับผมแต่ว่าโตตก meta ไปแล้วมันก็ตก meta ยังไงอย่างนั้นแหละครับผมนะก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับการรีวิวทัตสึมากินะครับผมนะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ทัตสึมากิก็ไปสุ่มกันได้นะครับจะได้เอาไปเป็นตัวโชว์ในตู้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้ครับผมมาเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับโอ้โหไม่เอาห่างจริง โอ้โห